สวัสดีครับ มาใน อี พี นี้เดี๋ยวเรามาต่อกันจาก อี พี ที่แล้วนะครับ อี พี ที่แล้วเนี่ยเราก็ได้เคลียร์บอสรุ่นหนึ่งไปนะครับ ตอนนี้เนี่ยเราเริ่มมีปัญหาเรื่องของอาหารแล้วนะ อาหารเราค่อนข้างจะไม่พอกินพอใช้ บอกเลยตอนนี้กินเห็ดย่างไปก่อน เราได้ทำการสร้างที่พักนะครับ สร้างหลุมไฟแล้วก็เคลียร์บอสรุ่นหนึ่งไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตรงนี้มีขวดน้ำนะครับ เดี๋ยวเราเอาขวดน้ำไปใช้ด้วยก็ได้ แต่จริงๆไม่เอาไปก็ได้อยู่นะ พอรอด แต่เราติดไว้ก่อน จะได้ไม่ต้องไปลำบากหาน้ำในอนาคตนะครับ อ่ะ เอาน้ำไปต้มก่อน ถ้าเราไม่ต้มน้ำเนี่ย เดี๋ยวมันจะติดท้องเสียนั่นเอง เอาล่ะ ตอนนี้เราเคลียร์รุ่นหนึ่งเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องลุยกันในป่าต่อไป ในโซนต่อไป เดินไปก่อนครับ มีกิ่งไม้ มีก้อนหิน ขุดหินเพื่อเปิดทางเข้าไปฮะ ใช้ pickaxe ในการขุด และจากการเคลียร์บอสรุ่นหนึ่งนะ มันก็จะปลดมา โอเค ตรงนี้ได้น้ำมันมานะ ดูก้อนหินก่อนว่าก้อนหินมีสามยังไม่พอ ดูครับ ยังไง ป่าแปลกประหลาด อันนี้ได้ใช้เอมเอาไว้แก้ท้องเสียนั่นเอง ดูหลุมก่อนนะครับ ไม่เจออะไร อาวุธเรายังไม่มีนะ ใช้ขวานไปก่อน เราเล่นเป็นนักล่านะครับ อันนี้แมวป่า ปรับตีเขาให้ฮะ ถือว่าโอเคเลยได้ไอเวทแห่งแสงมาก่อนนะครับ ตัดไม้แล้วก็เดี๋ยวตัดต้นแอปเปิลนะ หิวเงี้ย หิวไวมาก แขนหักด้วย โอ้ย ตายแล้ว แขนหักไวไปไหน กินเบอร์รี่ย่างไปก่อน อ่า ก็ยังชั่ว มืดอีกแล้วครับ ทอสก็หมด ครับ ทอสก่อน มีแต่อะไรหมดไปทุกอย่างเลย อันนี้คาถายังไม่เปิดเผย ขอดูม้วนคาถาหน่อยครับ ใช้แล้วจะได้อะไร ใช้ไม่ได้ ใช้ไม่ได้ได้ไงก่อน โอเค เก็บเบอร์รี่ฮะ ตัดต้นไม้หน่อยหนึ่ง มืดแล้ว อย่าลืมถือทอสนะ ไม่งั้นเนี่ยงานเข้า พั่วเนี่ยยังใช้ไม่ได้นะครับ ยังไม่ได้ปลดสูตรนะ อาจจะต้องเคลียร์ก่อน บอสดูนสองเนี่ยค่อนข้างแข็งแกร่งนะ อาจจะต้องมีอุปกรณ์หน่อยนึงนะครับ ถ้าไม่มีเนี่ย ถ้าไม่ ถ้าไม่มีเนี่ย บอกเลยว่าไปไม่รอดนะ บอสหุ่นยนต์ โอเค เราเจอผู้ค้าอาหารแล้ว ดูว่าเขามีอะไรขายให้เราบ้าง หวังว่าจะมีกระเป๋ามิติที่มันบวกยี่สิบช่องนะ มันจะโอเคกับเราไหม รีบค้าขายเลย ถือว่าเจอเร็วมากนะครับ ปกติมันจะอยู่ประมาณ อ่า ป่า ป่าต่อไปอ่ะ จะไม่ใช่ป่าแปลกประหลาดหนึ่งนะครับ จะเป็นป่าแปลกประหลาดสอง อันนี้เป็นถุงคาถานะครับ เก็บคาถาเท่านั้น ไม่ ไม่ค่อยดีเลย แต่ตรงนี้เนี่ยเราสามารถซื้อขายพวกหินอะไรพวกนี้ได้นะ ทำให้เราเติบโตได้ค่อนข้างไวนะ โอเคอยู่นะ ขายขนนก ขายน้ำค้างแสงจันทร์ ได้นมมา คาถา คาถานี้ทำไมใช้ไม่ได้ไม่รู้นะ มันเป็นบางครั้งนะ เอาขนนกทิ้งไปก่อนนะ มันได้จากการตัดต้นไม้เนี่ย ทิ้งไว้ตรง ไอ้นี่แหละ คนขายของคิดไม่ออกเฉย เอาล่ะ เดี๋ยวเราเคลียร์แผนที่ก่อนนะครับ ดูว่ามีอะไรให้เราบ้าง เอ้ย ตะกี้กระต่ายหรือเปล่า เสือดาวเหรอ โอ้โห เรานึกว่ากระต่าย ถ้ากระต่ายเนี่ยเรามีโอกาสได้เนื้อนะครับ ตีไม่โดนด้วย โอ้โห ไอ้ตายเถอะ เคลียร์ก่อน โอเค เราเจอถ้ำแล้วครับ ท่อนไม้ อ๋อ กว่าจะใช้ได้ ต้องรอหน่อยนึง ได้น้ำยาเพิ่มความอุ่นมา เอาไว้ใช้ในช่วงไปนู่นนะฮะ โซนหนาว กินก่อนแล้วกัน เป็นมันฝรั่งย่างนั่นเอง <coughs> เสียงแตกเฉย ขาไม่หักนะประเด็น โอ้โห ไม่จะเชื่อ อยู่ในกล่องดีๆก็หัก ตัดต้นไม้ก่อนนะครับ ไม่ เจ้าวิญญาณชั่วร้ายเนี่ย จะจะเห็นเราไม่ได้ เขาเห็นเราปะเนี่ย ก็มาดิครับ งั้นน่ะ เดี๋ยวเราเคลียร์ให้หมดก่อนนะ เราค่อยกลับไป คราฟเป็นโต๊ะคราฟอาวุธนะ แต่จริงๆเราสามารถทำตรงนี้ได้เลยนะ ถ้าเราไม่เสียดายหินนะ แต่เสียดายไง เจอหนอนสนนะ กัดเราด้วย สู้แล้วเหรอ ตีไม่โดนมิด มิดอีกแล้ว โอ้ย พวกผลไม้ต่างๆเนี่ย บางครั้งเนี่ยใช้ในการทำอาวุธนะครับ นี่ไง อะไรก่อน หมูป่าเหรอ ก็มาดิครับ มาดิฮะ เออ ตาย ไม่ดับเนื้อด้วยประเด็น เดี๋ยวคืนนี้เรานอนก่อนแล้วกันนะครับ นอนข้ามคืนไปก่อน จะได้ไม่ต้องสู้กับมอนด้วย ฟรี ไม่ต้องสู้กับมอน ไม่สู้ก็บ้าแล้ว มันมาบุกเราเลย โห นอนยังไม่ถึงไหนเลย ตายซะแล้ว อืม รบกวนการนอน โอเค เลือดก็เต็มเรียบร้อย ดูด้วยว่าเรามีอาหารอะไรให้ย่างไหม มีไข่นก มีแอปเปิลนะครับ แล้วก็มีเบอร์รี่ย่างหน่อยนึง โอ้ยไอ้วิญญาณชั่วร้ายนี้ยุ่งจริงเลย โอเค เดี๋ยวเราทุบกองไฟทิ้งเลยนะ เผื่อบางครั้งมันได้ของอุปกรณ์คืนนะ พวกเศษไม้เศษอะไรพวกนี้ มีหนูที่หลับอยู่ หลับอยู่ก็ ตายซะ โอเค ตะกี้เห็นในป่าเหมือนมี อะไรสักอย่าง แล้วก็ตาย นี่แหละ เอ้ย ปลาเสนามันโอเคได้เนื้อ อันนี้ข้าวหมูป่าไปด้วยครับ มา เคลียร์ก่อน ใกล้เสร็จแล้วนะ แผนที่นี้นะครับ แล้วน่าจะต้องไปแลกของกับไอ้นี่แหละ คน ขายของนะ เราจะดูว่าพอจะได้อะไรมาให้ใส่บ้างเนี่ย จะได้เล่นต้นเกมนี้ง่ายขึ้นหน่อย ก้อนหินเยอะเลย ทีนี้เราก็ไม่ต้องกังวลเรื่องพวกแร่ต่างๆนะ เพราะว่าเรา เจอพ่อค้าแล้ว เรียบร้อย ถุงมือใส่สบายที่ไม่เปิดเผย อะไรคือการกินฮะ ลดโอกาสของผลข้างเคียงอ๋อ อันเนี้ยเราใส่ได้นะ แต่เราไม่รู้ติดคำสาปหรือเปล่าประเด็น ไม่งั้นต้องใช้มานามอดในการถอนคำสาปเนี่ย เจองูด้วย เฮ้ย วุ่นวายจังเลย วุ่นวายจังเลย อือเราพยายามไอ้ตัดต้นไม้ที่มันอยู่บนบกไปนะ มาไวมากครับ แป๊บเดียว มืดซะแล้ว ปล่อยไป เราไม่สนใจนะ เรารีบฟาร์มก่อน โอเค มีไส้กรอกมาให้ฮะ แต่ว่าเราจะกินไข่ก่อน ไข่ที่อยู่ในตัวเราแล้วก็ตามด้วยแอปเปิลย่างครับ เก็บหญ้าด้วย หลบในป่าฮะ ไอ้พวกวิญญาณมืด ตายซะ โอเค รูปปั้นอาหารพวกนี้เนี่ยมันจะให้ สถานะแตกต่างกันแล้วแต่ครั้งนะ บางครั้งก็ได้รีเลือด บางครั้งก็ได้ความหิว อุ๊ย หนูเต็มไปหมด งั้นก็ตะเด้อไปแล้วตัวหนึ่ง เวรกรรม เราจะไปคราฟธนูมาใช้ เพราะเราคือนักล่าไงล่ะ อุ้ย ตรงนี้พาเราไปไหนเนี่ย พามาทางตันนี่เอง โอเค หมดแล้ว ไปดูพ่อค้าก่อนครับ พ่อค้าเนี่ย ให้อะไรเราได้บ้าง เป็นการซื้อขายช่วงต้นเกมนะ เอ๊ะ แต่ว่าเราคราฟธนูเอ้ย ยังคราฟไม่ได้ต้องกลับบ้านไปก่อนทีหนึ่ง โอ้ มีหมาป่า เขาเจอเราแล้วครับ ก็มาดิครับ ทุบหน้าเขาให้ ทุบเข้าไปฮะ เคลียร์ต้นไม้ก่อน ไอ้เคลียร์พุ่มไม้ออกฮะ เคลียร์พุ่มไม้ออก เราจะได้โตมาเป็นอย่างอื่นนะ เราจะได้มีอาหารกิน วิธีแบบเบสิกมากนะในการ รอให้มันรี จะได้มีอาหารเนี่ย สู้อีกแล้วเหรอ อื้อหือ ขวานจะพังแล้วครับ ขวานจะพังนะฮะ ขวานจะพังแล้ว สิบวันพอดี กลับบ้านก่อน เฮ้ย ตรงนี้มีหีบเหรอ เรายังไม่ได้เปิดเลย เห็ดหลินจือ โอ้โห อันนี้ก็ดี ตรงนี้เรายังไม่ได้เคลียร์ ตรงนี้นะพุธรรมชาติ อันนี้ดีเลย แต่เราต้องดูก่อนนะว่าขวดน้ำแล้วเนี่ย จะได้อะไรมา ลมควันก่อนครับ โอ้โห แกขโมยอะไรของเราไป ไอ้นักล่ากอบลิน อื้อหือ ชัดเจนนะ เขามาขโมยหินเราได้ไงเนี่ย เงามืดเหรอ เงามืดเหรอ ทุบไปฮะ เฮ้ย มีรังผึ้ง อันนี้ก็ดีเลย ถือว่าทรัพยากร ใกล้ๆบ้านเราเนี่ย ไม่แย่มากเท่าไหร่นะ มีรังพงรังผึ้งนะ ให้เรากลับมาฟาร์มได้ เผื่อได้พวกเศษผึ้งเอาไว้ทำรังผึ้งที่บ้านนะ เดี๋ยว ทำไมเราถึงเก็บใช้เอมาเนี่ย นอนก่อน อ้าย เลือด ลดทั่วภาพ กินอาหารด้วยครับ เบอร์รี่เราจะหมดแล้วทุกคน เดี๋ยวแค่เนื้อ แล้วก็จะเป็นพวก แบบอาหารแห้งนะ อาหารกันตายนะ อาหารฉุกเฉิน กินเลยครับ อืม เนื้อย่าง กินแล้วก็รู้สึกดีเพราะรีเลือดหน่อยหนึ่ง นั่นไง ได้เศษผึ้งมาจริงได้เศษรังผึ้งนะครับ กับน้ำผึ้งด้วย โอ้โห อันนี้ดีเลย ลมควันก่อน เอ้ย ไม่มีอะไรออกมาเลย ลมควันต่อไป เฮ้ย ไม่มีอะไรเลย โอเค เก็บหญ้าไปก่อน พวกเศษหญ้าเนี่ย มันเอาไปทำเป็นปุ๋ยได้นะครับ แต่ว่าต้องผ่านไปเยอะๆก่อนนะ ถึงจะทำได้ ตรงนี้กลับบ้านก่อน กลับบ้านมาแล้วครับ มีอะไรเกิดบ้างไหมแถวนี้ ไม่มีอะไรเกิดเลย โอเค เรามาคราฟในส่วนของโต๊ะก่อน โต๊ะอาวุธนั่นเอง อ่า ปลดมาเยอะเลยฮะ ปลดอาวุธนู่นนี่นั่นมาเยอะเลย นี่ก็เป็นตัวชุดเกราะนะครับ เราก็หินเยอะแล้วไง ใช้ก้อนหินในการคราฟขึ้นมาฮะ แร่เหล็ก มีอยู่นะ แต่ยัง ยังไม่ใช้ หินเหลือสามนะ มาดูว่าเราทำอะไรได้บ้างตรงนี้ ตรงนี้ก็จะมีเก้าอี้ยาวสำหรับเคลือบผิวแทน อันนี้เป็นที่ตากหนังนะ เสื้อผ้าหน้าผม ตัวนี้ใช้หนังสองนะ ยังไม่พอ ทีนี้เรามาผลิตธนูกันใช่ไหม เราใช้ธนูได้แหละ เรามีธนู มีไม้เท้า มีอาวุธต่อสู้ มีดาบสองมือ แล้วก็มีอาวุธเพศทุบครับ อันนี้เป็นดาบสั้น แต่เรายังไม่มีโรงหล่อนะ ไม่มีแร่นะ เราจะต้องไปหาแร่มาอะไรเงี้ย หุ่นไล่กาวไว้อัพ skill ดูก่อนว่าเชือกก็เหลือไหม ใช้เชือกสองเส้นนะครับ เอาเบอร์รี่ เอ้ย เอาชะเอมเก็บ แล้วก็เอาน้ำค้างแสงจันทร์เก็บ เอา ลาเวนเดอร์เก็บไปด้วย หนอน หนอนเก็บไปด้วยนะครับ ชิ้นส่วนดวงวิญญาณนี่ก็เก็บไป ไม่ได้ใช้หรอก ทีนี้เราก็ craft ในส่วนของที่อัพ skill กันบ้าง หุ่นไล่กานั่นเอง เอาไว้อัพ skill เวลาที่เรา level up นะครับ วางไว้ตรงนี้แล้วกันนะ มาดูว่าเราจะอัพอะไรได้บ้างฮะ เราเล่นเป็นนักล่านะครับ ก็ต้องเป็นความชำนาญระยะไกลนั่นเอง แต่ไม่พอเหรอ อ๋อ ต้องอีกเลเวลหนึ่ง งั้นก็ไปลุยกันต่อครับ ไปแลกของไง กลับมาที่ป่าแล้ว มี dungeon ที่ลงได้ฮะ มาทีนี้เราเคลียร์ของในตัวก่อนนะครับ เอาให้โล่งๆนะ เอาให้โล่งเลยแล้วเราก็จะ craft ธนู หมาป่ามาไงก่อน เฮ้ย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  เดี๋ยวป่ะเพื่อน โดนสามลูกนี้ไม่ไหวนะ ต้องทีละตัวครับ ไม่งั้นตุยแน่ โอ้ย เกือบตุย ทำเป็นเล่น อ่า หิวก่อน ถ้ามันแผลก็มีแต่แล้วเราหิวก่อน เอ้ย เอ้ย เกือบไปแล้ว โอ้โห เกือบตุย โอเค กี่ช่องเนี่ย หก แปด สิบ สิบเอ็ด ช่อง โอเค ธนู สิบเอ็ด อันนะครับ ไม้เราน่าจะพอทำนะ งั้นเราก็คราฟธนูมาก่อน ถ้าดีเราจะเอาไว้ใช้นะ ถ้าไม่ดีเราก็ปล่อยไป ดูว่าได้อะไร กระเป๋าคาถาไม่ค่อยอยากได้เลย นั่นจะเป็นกระเป๋าแพ็คปกติจะดีมากนะ ในการซื้อขายของตัวเกมเนี้ย เราจำเป็นต้องเอาของไปแลกกันนะ เพราะมันไม่มีสกุลเงินนะ อีกอันหนึ่งครับ ดูว่ามีอะไรให้เราบ้าง เป้าหมายของนักล่าฮะ เพิ่มโอกาสที่จะโจมตีแบบคลินะครับ อันนี้ดีเลย เอานี้มาใช้ก่อน เพราะเราสนใจค่าคลิอยู่แล้ว ไปหาหนอนหนังสือไม่ได้ใช้อยู่แล้ว แลกกระเป๋ามาไว้ก่อนแล้วกันนะ ดูว่ามีอะไรให้เราอีกไหม ก้อนหินครับ ฟินเนี่ยใช้เยอะนะ เพราะว่าเราจะใช้เป็นธนูลูกธนู ธาตุดินต่างๆ โอเค เอาลูกธนูใส่ไปอีก นมนะครับ กระดูก แท่งโลหะ แลกก่อนแล้วกันนะ หรือว่าจะเอาให้หมดเลย น้ำยานะครับ ชีสมา อันนี้เป็นทอง แท่งทองเนี่ย ใช้ในการคราฟอาวุธต่างๆนะ บอกเลย ดูว่าลีได้อะไรมาบ้าง มานามอสนะฮะ มีอิฐ แท่งเงิน แต่ของดีๆไม่มานะ ขอคราฟอีกทีหนึ่ง มันต้องเป็นพ่อค้าเนื้อหรือเปล่า ที่มันแลกอาวุธนะครับ คนนั้นนะ อันนี้น่าจะแลกเป็นพวกแร่ต่างๆนะ สองอันครับ ชนู นี่ฮะ เราฟาร์มาอย่างเงี้ยเนี่ยสบายเลยได้แบบพ่อค้ามา ตอนต้น มันน้ำหมดครับ ใช้เยอะมาก ธาตุดิน แท่งโลหะ อิฐ มีชามาแล้ว อันนี้เดี๋ยวเราแลกแลกเงินไปก่อน ตามด้วยแร่เหล็ก อันนี้เป็นแท่งมิทลิน ชีส แลกได้ไหม พวกนี้ไม่ได้แล้ว โอเค ดูอีกทีนึงครับ รีอะไรมาบ้าง ไม่รีอะไรดีๆไหมเลยมีนมฮะ มีมานามอส ที่ดี แลกนมมาไว้กินก่อน แล้วก็เป็นก้อนหิน และเหล็ก อุ้ย ธนูหนึ่งได้เยอะขนาดนี้เลยเหรอ กิ่งแอปเปิลนะครับ กิ่งแอปเปิลนี่หายากนะ โอ้โห ธนูเดียวแลกได้เยอะมากครับ ชรึบดูอีกทีนึง มีปลาทอด แลกปลาทอดเอาไว้กินก่อนดีไหม อันนี้เป็นชาเห็ดหลินจือ โอ้โห อันนี้ดีมากครับ เอาไว้ทีเลือด ขอธนูสักสองอันน่าจะพอนะ ไม่พอแล้ว ไม่พอ เดี๋ยวเราเอาของโยนทิ้งไว้ก่อน อันนี้เป็นถุงคาถาฮะ ใส่ไปก่อนแล้วกัน แล้วก็ น้ำยา มาลุ้นฮะ ได้อะไร อ๋อ น้ำยาล่องหน ดีเลย ทิ้งก่อนนะ เดี๋ยวเราทิ้งแร่เหล็กพวกนี้ไว้ก่อน ค่อยมาขนไปเก็บที่บ้านอีกทีหนึ่ง กินชีสเข้าไปครับ อ้า อิ่ม ได้อาหารมาครึ่งหลอดพอดี ทิ้งไปก่อนนะ เดี๋ยวจะเอาชาเห็ดหลินจือก่อนนะครับ เอาไว้ดีเลือด เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องใช้เยอะเลย จริงๆเราไม่น่าหยิบนมขึ้นมาเลยจากใจ แล้วก็คราฟเป็นโต๊ะผ่าฟืนหรือเปล่า จะไม่ผิด โต๊ะผ่าฟืนนะ ผ่าฟืนก่อน จะได้เอากิ่งไม้มาคราฟอาวุธนั่นเอง เอาไว้คราฟทอสเอาด้วยนะประเด็น โอเค สี่ละ อีกอันหนึ่ง หมดพอดี โอเค สี่อันก็ได้ อันนี้คืออะไร น้ำยาล่องหน อ๋อ มาบ่อยนะ แต่เราจะเอาชาเห็ดหลินจือฮะ อิฐ ประหลอด ขอเนื้อหน่อยได้ไหม เนื้อทอด ปลาทอด เอาไว้เป็นอาหารฉุกเฉิน ตามด้วยอิฐ หรือไม่เอาเป็นน้ำยาล่องหน ประมาณนี้ โอเค ประมาณนี้ติดตัวไว้ กินก่อนนะ มีอะไรช่วงนี้กินเข้าไป ทิ้งไว้ก่อนนะ มันนำมอดแร่ต่างๆที่เราแลกกับเขามานะครับ ยังไม่พร้อมที่จะใช้ เดี๋ยวเราไปเคลียร์ดันเจี้ยนกันก่อน คือเกมพวกนี้เนี่ยพอได้เล่นแล้วมันจะแบบเพลินมากนะ มันจะเล่นกินเวลา <laughs> กินเวลาจัดเลย เราได้ธนูแล้ว ทีนี้ก็เป็นลูกธนู กิ่งไม้ไม่มี ต้องการกิ่งไม้ฮะ ตัดไม้ก่อนแล้วกัน ขวานหินพังอีก ขวานพังแล้วครับ ถอดแยก โอเค แล้วก็นำมาใช้ฮะ สับฟืนก่อน เดี๋ยวเราลงดันเจี้ยนไปดูกันนิดหน่อย เราดูก่อนนะว่าฟินเรามีเยอะไหมโอเค พอมีอยู่ ต้นเกมเนี่ยใช้ธนูฟินเนี่ยไม่แย่นะครับ เพราะว่า damage เรายังเบาใช่ไหม ถ้าเราใช้ธนูพวกนี้เนี่ยมันจะทำให้เราแรงขึ้นโดยประมาณนะ พวกหินเหลี่ยมๆพวกนี้ทิ้งไปก่อน เดี๋ยวลงไปข้างล่างมันจะได้เก็บได้ใช้พื้นที่เยอะขึ้นนะครับ กิ่งไม้โอเค อิฐทิ้งไปก่อน พ่อค้าครับมีอะไรเข้ามาบ้าง โอ้ ตรงนี้มีแท่งเหล็กหลอมดำ อันนี้เป็นน้ำเบอร์รี่ของพระราชา ใช้ในการฟื้นฟู energy นั่นเอง ปะไปลุย dungeon เฮ้ย แล้วบ้าบอ คอหอยพอกเจอบอสเฉย นี่ล่ะ มาไงก่อน บอสเดี๋ยว บอสเดี๋ยวเพื่อน มาไง บอสเดี๋ยวครับ ปะ อืม เจอบอส ดีที่ครับลูกธนูมาก่อน โอเค ได้เนื้อกับหนัง อ๋อเจอบอสเร็วเกิน เอาหนังทิ้งไว้ก่อน ต้องทิ้งลงน้ำสิ ทิ้งไว้ข้างบนได้ไง เดี๋ยวหญ้าไม่เกิด ดีที่เราทำลูกธนูดีๆมาแล้ว โอ้จี๊ดเลย มาไงก่อน โอเค ลงมาแล้ว นี่แล้วยิงตายไป โอเคนะ อี พี นี้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราลุยกัน อี พี ต่อไป จริงๆ อยากจะทำคลิปหนึ่งให้มันยาวๆนะ แต่ว่ามันจะแบบยาวมากเลยนะ กว่าจะแบบเคลียร์ถ้ำเคลียร์อะไรเสร็จอะไรเงี้ยนะครับ เดี๋ยวเราค่อยซอยเป็นคลิปที่มันไม่ยาวมากแล้วกันนะ อี พี นี้ก็ประมาณนี้นะครับ ใครที่เล่น The Wild Darkness อยู่แล้วนะ ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกด้วยแล้วกันนะครับ ว่ามีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมนะ อี พี นี้เจอกันครับ